ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และขอนอบน้อมแด่พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้มีศีลอันงดงาม ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติ ท่านผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ เมษายนพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลาอยู่ที่ เก้าโมงสี่สิบห้านาที กลับมาพบกันเช่นเดิมกับอาตมาภาพพระภัทร์ไพบูลย์ อภิวฑฺฒโน ซึ่งเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ประจำ จังหวัดพิจิตร สังกัดวัดอุตภเปาตำบลดงปะคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร และเป็นพระวิปัสสนาจารย์ประจำกองการธุระแห่งประเทศไทย วันนี้ก่อนเข้าหัวข้อในเรื่องของวิปัสสนาภูมินำคติธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง กรรมก็เหมือนกับเกลือ น้ำที่บริสุทธิ์ย่อมมีรสจืดสนิท หากเราเติมเกลือลงไปในน้ำนั้นน้ำย่อมมีรสเค็ม และนำน้ำนั้นไปปรุงอะไร ก็ทำให้อาหารนั้นมีรสเค็มไปด้วย เช่นเดียวกันการสร้างกรรมไม่ว่าเราจะอยู่ภพไหน ก็ย่อมต้องได้รับผลกรรมนั้น ที่เราทำไว้ วันนี้วิปัสสนาภูมิมาอยู่ในหัวข้อ บัญญัติปรมัตถ์รูปธรรมและการกำหนดปรมัตถ์ ปรมัตถธรรม จะมีอยู่สี่อย่างคือ หัวข้อที่หนึ่งจิตปรมัตถ์ หัวข้อที่สองเจตสิกปรมัตถ์ หัวข้อที่สามรูปปรมัตถ์หัวข้อที่สี่นิพพานปรมัตถ์ จิตเจตสิกรูปนิพพาน จิตคือธรรมชาติที่มีลักษณะรู้อารมณ์คือมีการไปรับรู้อารมณ์อยู่เสมอ ส่วนเจตสิก เป็นธรรมชาติที่อาศัยจิตเกิด คือประกอบกับจิต จิตกับเจตสิกจะเกิดร่วมกันอุปมาเหมือนน้ำใสๆเจตสิกเหมือนสีต่างๆเมื่อเราเอาสีเขียวไปใส่ในน้ำนะนำสีเขียวไปใส่ในแก้วน้ำ แล้วก็คน นะแล้วก็คน แล้วน้ำก็กลายเป็นสีน้ำ เป็นสีเขียว หรือเอาสีเหลืองไปใส่ น้ำก็เป็นสีเหลือง มันจะรวมตัวกันอยู่อย่างนั้น แต่มันก็คนละอย่าง น้ำกับสีมันคนละอย่างกัน หรือจะเปรียบเจตสิกเหมือนเครื่องแกง คนที่ทำครัวก็เอาน้ำใส่หม้อลงไป แล้วเอาเครื่องแกงที่ผสม ไว้ด้วยน้ำพริก ไว้ด้วยพริก หอมกระเทียม กะปิ อะไรต่างๆที่ตำไว้เอาไปคนลงในน้ำ น้ำนั้นก็กลายเป็น น้ำแกงปนกันไป เครื่องปรุงในจิตเจตสิกอุปมาได้อย่างนั้น แต่นี่มันเป็นนามธรรม จิตกับเจตสิกเป็นนามธรรมเกิดร่วม กันอยู่ เกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน มีอารมณ์อันเดียวกัน มีที่อาศัยอย่างเดียวกัน จิตจะเป็นไปต่างๆขึ้นกับอำนาจของเจตสิก เจตสิกเป็นเครื่องปรุงแต่ง เหมือนอย่างน้ำจะให้เป็นน้ำแกง แกงอะไร มันก็ต้องใส่เครื่องปรุงแต่ละอย่างลงไป จิตก็เหมือนกัน ถ้าเจตสิกชนิดไหนลงไปรวมกับจิต จิตก็จะมีสภาพไปตามเจตสิกนั้น เจตสิกมันมีจำนวนมาก ไปปรุงแต่งในจิตจำนวนมากด้วยกัน จิตเกิดขึ้นครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ก็จะมี เจตสิกหลายหลายชนิดเข้าไปรวมอยู่ด้วย คงจะไม่ได้พูดรายละเอียดลงไปว่า จิตนั้นมีกี่ประเภทอะไรบ้าง ในจำนวนจิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงคือเราไม่มีเวลา ไปศึกษา พออย่างนั้น แต่เราจะพูดเอาเฉพาะที่มาทำความเข้าใจที่จะนำมาปฏิบัติ เจตสิกมีห้าสิบสองชนิด เราก็จะไม่พูดรายละเอียดลงไป จะพูดเฉพาะ เรื่องที่จะมาปฏิบัติ รูป คือธรรมชาติที่มีลักษณะเสื่อมสิ้นไปสลายไป เสื่อมสิ้นสลายไปคือมันเกิดขึ้นแล้วมันก็แตกสลายไป ทำไมท่านใช้คำว่าเสื่อมสลายไป ก็คือเป็นการปฏิเสธของการรับรู้อารมณ์ คือรูปมันไม่สามารถจะรับรู้ได้ ไม่เหมือนจิตเจตสิก จิตเจตสิกนี้นี่มันรู้อารมณ์ได้ มันไปจับไปรับรู้อารมณ์ได้ แต่รูปมันรับรู้อารมณ์ไม่ได้ มันก็มีหน้าที่เกิดมาแล้วก็สลายตัวเท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าจิตเจตสิกจะไม่สลายตัว มันก็เกิดขึ้นดับไปเหมือนกัน แต่ว่ามันรับรู้อารมณ์ได้ แต่รูปมันรับรู้อารมณ์ไม่ได้ ก็เลยใช้เฉพาะคำว่าเสื่อมสิ้นสลายไป ซึ่งมียี่สิบแปดรูปด้วยกัน ในคนหนึ่งจะมียี่สิบเจ็ดรูปแต่ว่ามันต่างกัน อยู่ระหว่าง หญิง ผู้ชาย คือสภาวะรูป ในระหว่างอิทธิภาวะรูป รูปของความเป็นผู้หญิง กับปุริสภาวะรูป รูปของความเป็นชาย ซึ่งมีอยู่ในเซลล์ทั่วร่างกาย ผู้ชายก็มีเฉพาะปุริสภาวะรูป ผู้หญิงก็มีเฉพาะอิทธิภาวะรูป แต่รวมผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เป็นยี่สิบแปดรูป อันนี้ก็พอ เราก็จะไม่ศึกษาให้ละเอียด นิพพาน นิพพานคือธรรมชาติที่มีลักษณะสงบจากรูปนามขันธ์ห้า พ้นจากกิเลส คือนิพพานมันเป็นธรรมชาติที่พ้นจากการถูกปรุงแต่งจากเหตุปัจจัยทั้งสี่คือ เหตุปัจจัยที่จะไปปรุงแต่งมีไป มี สี่คือ กรรมจิต อุตุอาหาร ที่จะไปปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้นให้มันดับไปไม่มี เพราะฉะนั้นนิพพานเป็นธรรมดาที่ไม่มีความเกิดดับไม่เหมือนจิตเจตสิกรูป ซึ่งมันถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยสี่ เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุปัจจัยมันดับจิตเจตสิกรูปเหล่านั้นก็ดับ เมื่อเหตุปัจจัยส่งผลมันก็เกิดขึ้น แต่นิพพานนี้เป็นอสังขตธรรม คือเป็นธรรมที่ไม่ผูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยทั้งสี่ จึงไม่มีความเกิดดับ นิพพานก็เป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่รูปไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิก แต่ว่านิพพานก็มีอยู่ โดยความเป็น ธรรมารมณ์คือเป็นอารมณ์ที่มาปรากฏ ทางใจ ในร่างกายในชีวิตของเราก็มีจิตเจตสิกรูปขาดนิพพานไป นอกจากเราปฏิบัติวิปัสสนา ให้ถึงจุดหนึ่งก็จะถึง จะไปรับสัมผัสนิพพานได้ ในปรมัตถธรรม สามประการคือจิตเจตสิกรูป นิพพานก็ยกไว้ก่อน ในจิตเจตสิกรูปนี้ เมื่อย่อลงแล้วก็คือรูปและนาม หรือถ้าย่อกว้างนิดก็คือรูปเวทนาสัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เราได้ฟังศึกษาอบรมมา ขันธ์ห้าถ้าย่อลงมานั้นก็คือรูปนาม รูป ให้คำจำกัดความหมาย นะคือรูปเนี่ยให้คำจำกัดความไว้ว่า คือธรรมชาติที่เสื่อมสลายไม่สามารถ จะรับรู้อารมณ์ได้ ส่วนนาม ให้คำจำกัดความไว้ว่า สมบูรณ์ นะ ส่วนนามให้คำจำกัดความไว้ว่าสามารถรับรู้อารมณ์ได้ ธรรมชาติใดที่มันสามารถรับรู้อารมณ์ได้เราจัดว่าเป็นนาม ส่วน ธรรมชาติใดที่มันเกิดขึ้นมารับอารมณ์ ไม่ได้ มีแต่สลายตัวเราจัดว่าเป็นรูปการเจริญวิปัสสนาต้องกำหนดรู้ นะต้องกำหนดดูรูปนามต้องทิ้งต้องปล่อยจากบัญญัติ เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องศึกษา ให้เข้าใจระหว่างบัญญัติกับปรมัตถ์ ถ้าเราไม่รู้จักบัญญัติไม่รู้จักปรมัตถ์ เราก็เลือกการกำหนดไม่ถูก จิตของเราก็จะไปอยู่กับบัญญัติตามความเคยชินความเคยชินของจิตก็จะ ไปอยู่กับสมมุติบัญญัติอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะรู้ตามความเป็นจริงได้ คือไม่เกิดวิปัสสนาขึ้นวิปัสสนานั้นเป็นชื่อของปัญญา ปัญญาที่รู้ตามความเป็นจริง ขอใช้คำจำกัดของนะขอใช้คำจำกัดความของคำว่า วิปัสสนาไว้ว่า รู้ของจริงตามความเป็นจริงเรียกว่าวิปัสสนา รู้ของจริงตามความเป็นจริงนั้นเป็นอย่างไร ของจริงก็คือปรมัตถ์ซึ่งแบ่งออกมาเป็นรูปกับนาม ตามความเป็นจริงคืออะไรก็คือรูปนามมันมีลักษณะอย่างไร ความจริงเป็นของมันมีลักษณะอย่างไร ลักษณะความเป็นจริงของมันก็คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังก็คือความเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ในที่นี้ ไม่ใช่หมายถึงความเจ็บป่วยร่างกายไม่สบายกายเท่านั้น ทุกขังในที่นี้หมายถึงสภาพ ที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้สิ่งใดที่ปรากฏมาแล้วทนอยู่ในคุณสมบัติเดิมไม่ได้ อย่างนั้นเราเรียกว่าเป็นทุกข์ อาการของความเป็นทุกข์ คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ส่วนอนัตตาก็คือลักษณะที่บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่สามารถจะบังคับบัญชาได้ สิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้คือไม่มีตัวตนคำว่าไม่มีตัวตนไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอะไร ที่เราฟัง กันว่าชีวิตนี้ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่ใช่ว่ามันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ มันมีอยู่ แต่ไม่อยู่ในลักษณะที่บังคับบัญชาไม่ได้ มีอยู่ในลักษณะที่มันเกิดตาม เหตุ ตามปัจจัย เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย เราจะไปบังคับบัญชา อะไรมันไม่ได้ แต่มันมีอยู่จริง สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปรู้เป็นปรมัตถธรรมจากนั้นละเมื่อเราปฏิบัติไปเห็นรูป เห็นนาม ก็เท่ากับเห็นของจริง และถ้าเราเห็นลักษณะของรูปของนามว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เรียกว่าเรารู้ตามความเป็นจริงนั่นคือเรียกว่า วิปัสสนาญาณเกิดขึ้น เมื่อวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นมันก็จะเป็นไปตามลำดับขั้นตั้งแต่ญาณที่หนึ่งที่สอง ที่สาม ที่สี่เรื่อยไป จนกว่าจะขึ้นโคตรภูญาณซึ่งเป็นญาณที่สิบสาม มัคคญาณญาณที่สิบสี่ ผลญาณ ญาณที่สิบห้า ปัจจเวคณญาณญาณที่สิบหก คือเป็นโลกิยะ สิบสาม ญาณแล้วก็เป็นโลกุตระสองญาณคือมรรคผล แล้วก็กลับไปเป็นโลกิยะญาณที่สิบหก ถ้าคนผ่านญาณที่สิบหกนี้ ได้ก็เปลี่ยนโคตละจากปุถุชนเป็น อริยบุคคล ชั้นที่หนึ่ง ก็คือโสดาบันบุคคลถ้าผ่านญาณสิบหกรอบที่สอง ก็เป็นสกทาคามีบุคคล ผ่านญาณสิบหกรอบที่สามก็เป็นอนาคามีบุคคล ผ่านญาณสิบหกรอบที่สี่ ก็เป็นอรหัตตบุคคลหมดกิเลสโดยสิ้นเชิง เรื่องญาณที่เป็นไปใน ในบั้นปลายเราไม่ต้องคำนึงถึงมันจะสอดคล้องเป็นไปตาม คันลองของมันเอง แต่ว่าเราปฏิบัติเริ่มต้นให้ถูกต้องด้วยการว่า ทำอย่างไรให้ เป็นนะคือทำอย่างไรให้ไปเห็นรูปนามตามความเป็นจริง ตัวที่จะเข้าไปรู้เห็นก็คือตัวปัญญาที่เรียกว่าว่านะที่เรียกว่าเวตัววิปัสสนา ปัญญาที่จะเกิดขึ้นมาของมันก็ต้องมีสติ สติเป็นตัวระลึกรู้ การระลึกรู้ถ้าหากระลึกรู้บัญญัติก็ได้ชื่อว่านะเรียกว่าระลึกชื่อ รู้เรื่องราวต่างๆภาษาความหมายก็ระลึกได้ แต่ มันจะไม่สามารถรู้ตามความเป็นจริง เพราะไปรู้ของปลอม บัญญัตินี้เป็นของปลอม บัญญัติเป็นของจริงเหมือนกันแต่เป็นของจริงโดยสมมติที่ชาวโลกกำหนดกันไว้ โดยเนื้อแท้แล้วไม่ใช่ของจริงไปรู้ของปลอมมันก็รู้ตามความของปลอม กลายไปรู้เป็นคนเป็นสัตว์ เพราะฉะนั้นสติจะต้อง ระลึกรู้ที่อยู่นะคือต้องระลึกรู้ที่ของจริง จึงจะรู้ตามความเป็นจริงของกฎธรรมชาติ ฉะนั้น การปฏิบัตินั้นจะต้องพยายามเจริญสติระลึกรู้ให้ตรงปรมัตถ์คือตรงรูปตรงนาม ละคายสมมุติบัญญัติออกไปคือกำหนดให้ตรงปรมัตถ์และการจะรู้แจ้งตามความเป็นจริงนั้น เราไม่ต้องไปบังคับหรือไม่ต้องไปหาเหตุผล เอาอดีตอนาคตไม่ต้อง อุปมากับแจกันนี่ตัวแจกันอุปมาเป็นรูปนาม แต่ลวดลายของมันเหมือนกับไตนะเหมือนกับเป็นไตรลักษณ์ก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราอยากจะเห็นรู้ว่าแจกันนี้ลวดลายมันเป็นอย่างไรเราก็ต้องดู ที่แจกัน ถ้าเราไปดูที่อื่น มันก็ไม่เห็นลวดลายบนแจกัน เมื่อเราเพ่งดูเราเห็นลวดลายของมัน อันนี้ลวดลายของมันก็คือลักษณะ ดังนั้นเมื่อกำหนดให้ตรงรูปนามแล้ว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่รู้ ไม่เห็น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันจะเห็นเอง เมื่อเพ่งดูที่แจกัน มันต้องเห็นลักษณะเห็นลวดลายของมัน ฉะนั้นในการปฏิบัติวิปัสสนา ปัญญาวิปัสสนาไม่ใช่ปัญญาแบบที่เราเรียนทางโลก เราเรียนทางโลก เราจะต้องคิดมาก เอาเหตุผลในอดีตในอนาคต อะไรต่างๆเอามารวมมาประมวลมาคิด เราก็จะเกิดความเข้าใจ แต่ในการปฏิบัติวิปัสสนากลับตรงกันข้าม มันกลายเป็นว่าเราจะต้องปล่อยวางอดีต เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วเราต้องวางมันได้ เรื่องอนาคตทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น เราจะต้องปล่อยมันได้ คือไม่คำนึงถึง จะต้องรู้อยู่ที่ปัจจุบันดังนั้น เราได้หลักการแล้วว่า วิปัสสนานั้นจะต้องกำหนดให้ได้ปัจจุบัน กำหนดให้ตรงปรมัตถ์ คือรูปนาม และกำหนดรูปนามให้เป็นปัจจุบัน อดีตไม่เอา อนาคตไม่เอา เอาแต่ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เอาแค่ไหน รูปนามมีความเกิดดับรวดเร็วมาก มีความเกิดดับถี่มาก มันมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับทันที เพียงแวบเดียวเท่านั้น ไวมาก ไวกว่าวินาที ต้องเอาวินาทีมาซอยมากๆ มากๆ มันมีความเกิดดับไว แต่อาศัยที่มันดับแล้วก็เกิดอันใหม่ขึ้นมา มันดับแล้วอันใหม่เกิดขึ้นมา มันมีความเกิดต่อต่อกัน แต่อันใหม่ อันที่เกิดมาอันที่สองก็ไม่ใช่อันที่หนึ่ง อันที่สามก็ไม่ใช่อันที่สอง อันที่สี่ก็ไม่ใช่อันที่สาม เกิดแล้วมันดับไปเลย อันที่หนึ่งก็ดับไป อันที่สองก็ดับไป อันที่สามก็ดับไป อันนี้สมมุติพูดให้ฟังเป็นหนึ่งสองสาม แต่มันไหลไปอย่างนี้ มันเกิดดับตลอดชีวิตที่เราเวียนว่ายตายเกิดไปอย่างนั้น มันเกิดขึ้นมาแล้วดับไป ดับไป แต่ว่ามันมีพลังมีอานุภาพที่ส่งต่อ อันที่หนึ่ง ดับไปมันก็มีกำลัง ส่งต่อไปอันที่สอง มีพลังขึ้นมา แต่มันก็คนละอันกัน คนละรูป คนละนามกัน ฉะนั้นเราได้ข้อมูลว่า รูปนามมันเกิดดับไว เกิดดับ เกิดดับถี่มาก เรียกว่า สันคติ คือความสืบต่ออันรวดเร็ว ทำให้สัตว์ทั้งหลายมีความเห็นผิดขึ้นว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นของเที่ยง ไม่เห็นมันขาดตอน เมื่อเราไม่เห็นขาดตอนก็เห็นเป็นพืชไป เหมือนเรามองรถไฟที่วิ่งไวๆเรามองเป็นกระบวนเดียวรวด แต่อันที่จริงแล้ว ถ้ามันจอดเราจะเห็นเป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้ อันนี้ก็เหมือนกัน รูปนามมันมีความเกิดดับไว ความไวของมันทำให้เห็นเป็นของเที่ยง เป็นอันเดียวกัน ไม่เห็นเกิดดับ แต่เมื่อเราเจริญสติ ฝึกสติจนมีความช่ำชอง มีความคมกล้า สตินี้มันก็จะสามารถไปจับความไวของรูปนามนั้นได้ พอไปจับได้มันก็จะขาดตอน พอเห็นขาดตอนคือเห็นความเกิดดับ มันก็จะเกิดความรู้สึกไม่เที่ยงขึ้นมาใช่ไหม มันเป็นหลักธรรมชาติ ถ้าเห็นความเกิดดับเมื่อไหร่มันก็จะเกิดความรู้สึกไม่เที่ยง ต้องเห็นความดับไป เกิดขึ้นดับไป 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 เกิดขึ้นดับไปไวที่สุด ก็จะมีการกระชากความรู้สึกในใจเป็นปัญญาที่ว่า ภาวนามยปัญญา เกิดขึ้นในใจว่าอ๋อไม่เที่ยง ซึ่งปัญญาชนิดนี้ไม่ได้เกิดจากความคิด เอาอดีตมาคิด เอาอนาคตมาคิด แต่มันเกิดความแจ้งขึ้นมา มันรู้แจ้งไม่ต้องไปคิดอะไรเลย เป็นหลักการอย่างหนึ่งว่า การปฏิบัติอย่าไปหลงคิด ที่เราเรียนศึกษาวิชาการต่างๆ แม้แต่ปริยัติที่เราเรียนมา เวลานำมาปฏิบัติจริงๆ มันก็เป็นแต่ เอามาสรุป แล้วก็ทำเฉพาะเรื่องที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น จะมัวไปคิดหลักการเช่นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีอะไรบ้าง เวทนามีอะไรบ้าง มันไม่ใช่นึกอย่างนั้น สิ่งที่เป็นปัจจุบันกำลังเกิดขึ้นจะไม่รู้เลย ฉะนั้นเราเรียนเพื่อประกอบความเข้าใจ เวลามาปฏิบัติก็เจริญสติกำหนดรูปนามที่กำลังปรากฏจริงๆเราก็ได้ความรู้นะเราก็ได้ความแล้วว่า ต้องเจริญสติ สติคือ ระลึกได้ ระลึกที่ไหน ระลึกที่รูปนาม รูปนามที่ไหน รูปนามที่เป็นปัจจุบันบัญญัติไม่เอาเอาแต่ปรมัตถ์คือรูปนาม ทีนี้เราต้องมาศึกษาให้ชัดอีกว่า รูปนามมันเป็นอย่างไรกันแน่ บอกว่าคือจิตเจตสิกรูป มันก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนอีก เราก็ต้องมาบอกเป็นภาษา ของการปฏิบัติใหม่ว่า รูปนามมันก็เกิดขึ้นที่ทวารทั้งหก หรืออายตนะทั้งหก คือที่ตา ที่หู ที่จมูก ที่ลิ้น ที่กาย ที่ใจ แค่นี้ เราปฏิบัติอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ตามีอะไรเป็นปรมัตถ์บ้าง ที่ตาสิ่งที่เป็นปรมัตถ์ได้แก่ตัวรับสีก็คือปสาทตา หรือว่าประสาทตาน่ะ ทำหน้าที่รับสี แล้วก็มีตัวที่เป็นสี สะท้อนมาจากวัตถุอาศัยแสงสว่างสะท้อนมากระทบ อันนั้นก็เป็นรูป ภาษาธรรมะเรียกว่ารูปารมณ์ภาษาตาท่านเรียกว่าจักขุปสาทะ ก็เป็นรูป รูปต่อรูปมันจะสัมผัสกระทบกัน ตากระทบกับรูป กระทบแล้วมันจะทำให้เกิดวิญญาณขึ้น ที่มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในขณะที่พอกระทบก็เกิดขึ้นทันที ประชุมพร้อมกัน ตัวที่เกิดขึ้นเป็นวิญญาณคือจิต จิตทางตาภาษาธรรมะเรียกว่าจักขุวิญญาณ คือ ธรรมชาติที่ทำหน้าที่เห็น เกิดขึ้นที่ประสาทตาเป็นจิต ชนิดหนึ่ง จิตท่านจึงจัดเป็นนามฉะนั้นประสาทตาจัดเป็นรูปสีก็เป็นรูป ส่วนสภาพเห็นเป็นนาม แต่ประสาทตาเรากำหนดได้ยากรูปที่มากระทบตากำหนดง่ายกว่า แต่สิ่งที่ควรกำหนดทางตาก็คือ กำหนดทางนามธรรมคือสภาพเห็น เพราะว่า ธรรมดาจิต มันคอยนึกไปสู่สมมุติบัญญัติ ถ้าเราไปกำหนดที่สี พอเพ่งไปที่สีปุ๊บมันเห็นเป็นวัตถุนี่ชื่อว่าแจกัน นี่ชื่อว่าดอกไม้ มีความหมาย นะ มันไหลไปสู่สมมุติกับนะมันไหลไปสู่สมมุติบัญญัติหมดเลย สิ่งที่เป็นปรมัตถ์ทางตาก็คือแค่สี สีต่างๆที่มากระทบกับตาเป็นรูป และสภาพที่เห็นคือตัวฉายออกมาทางตาเป็นตัวไปรับรู้สีเป็นนาม คนละอย่างกันแล้วสีคือภาพรูปภาพอย่างหนึ่ง การเห็นก็อย่างหนึ่งคนละอย่าง สีเป็นรูปการเห็นเป็นนาม ฉะนั้นในการทำความรู้สึกทางตาก็เสนอแนะว่า ให้ทำความรู้สึกน้อมมาทางสภาพเห็น การน้อมมาทางสภาพเห็นก็น้อมมาที่ธรรมชาติที่ฉายทางตา มันจะไม่มุ่งไปสู่รูปร่างสันฐานความหมาย มาอยู่กับปรมัตถ์ได้ดีขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่เป็นปรมัตถ์ทางตา ก็คือสี ประสาทตาเป็นรูปการเห็นเป็นนาม ส่วนเข้าไปรู้ว่านี่เป็นแจกันเป็นดอกไม้นั่นเป็นการไปรู้สมมุติบัญญัติไม่ใช่ปรมัตถ์แล้ว พอรู้ว่าเป็นแจกันเป็นดอกไม้ไม่ใช่การเห็นแล้ว ไม่ใช่การเห็นแจกันไม่ใช่การเห็นดอกไม้ไม่ใช่การเห็นแจกัน นะเห็นแจกันไม่ได้ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ในบัญญัติปรมัตถ์รูปนามและการกำหนดปรมัตถ์ขอเจริญพรท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกท่านทุกคนณโอกาสบัดนี้